ครับสบายดีครับ พี่น้องป้องปาย สุผู้สุคน ซุมหมู่เจ้าเด้าดากเด้อ มื้อนี้เด้อ มื้อนี้อ้ายทองกะสิกิน เห็นแต่เขาบอกว่าได้ปลาแซลมอนมาเป็นโต แล้วก็มากินกับวาซาบิเนาะ มื้อนี้อ้ายทองกะได้มาแล้วครับ อันนี้สั่งมาจากลอสแอนเจลิสนะครับนี่พี่น้อง คือบ่เอามาหลายครับ ย้านกินบ่หมด ก็เลยเอามาส่ำนี้พี่น้อง คันว่าเป็นโตมันสิหลายโพด ย้านกินบ่หมด ก็เลยสิกิน เห็นเขากินก็อยากกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ ใส่ เห็นเขาว่าใส่วาซาบิบ่ ซอสโยชุบ่ เนี่ย มาเอามาส่ำนี้ก็เพราะว่าย้านกินบ่หมด โอ้ย มันสั่งน้อยพี่น้อง ก็เลยได้มาส่ำนี้เนาะ สั่งมาจากเมืองนอกเด้ครับนี่ ลอสแอนเจลิสเนาะ <laughs> ติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง หน้าตาเป็นนี่ครับ ล้างมาแล้วพี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับนี่ ปลาแซลมอนเนี่ยพี่น้องเด้อ มาจากลอสแอนเจลิสนี่ อันนี้ก็ซอสโชยุเด้อพี่น้องเด้อ วาซาบินี่ไปหาได้ส่ำนี่ โอ้ย หายากคักครับพี่น้อง หม่องอยู่กับกันดงกันดาร โอ้ย โอ้โห โอ้ เฮ็ดดีคัก นี่พี่น้อง วาซาบิ สิลองซิมเบิ่งว่าเป็นจั่งใด โอ้ย บ่แม่นแนวเด้นี่ นี่ โอ้ นี่เสียมีกับบ่เอาหา เด้อพี่น้องเด้อ วาซาบิ ไปหาแบบเป็นหลอดบ่มีแม่นพี่น้อง ใส่หลายๆ โลด ฮะ ใส่น้อยเดี๋ยวมันสิบ่แซ่บ ใส่หลายๆ เลย ใส่น้อยมันสิบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย มันเฮาก็ชูรสนั่นแหละเนาะ ใส่หลายๆ โลด มันสิแซ่บๆ เห็นเขากินแล้วมันจะแซ่บแหม คือใส่วาซาบิได้หลาย มันสิเป็นแนวใด แซลมอนสดๆ มา โอ้ย ใส่หลายบ่แม่นแนวตัวนี้ คือบ่แซ่บปานใดเนาะบาดนี้เนาะ คือกินบ่เป็นบาดนี้ แซลมอนนี่หวานอยู่พี่น้อง เบิ่งเนื้อดินี่ หวาน โอ้ย แสบตา โอ้ย จักคำเบิ่งนะ ใส่วาซาบิได้หลาย กินกับบักถั่วอะพี่น้อง นี่ผักกาดหินมาอีกพี่น้องเอ้ย ก็แซ่บอยู่พี่น้อง แต่มันบ่แซ่บตรงมันขึ้นหัวนี่แหละ นี่นะครับ โอ้ย บ่คือละพี่น้องเอ้ย มันแฮงโพด เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน มาของท้า เดี๋ยวคิดก่อน เฮ็ดหยังกินต่อ คิดออกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามชมเด้อ
ว้าว
ครับ ปัญหามีปัญญาเกิดพี่น้องเอ้ย เกิดไอเดียใหม่แล้ว เห็นแต่เขาจุเนื้อเนาะ มื้อนี้สิจุปลาแซลมอนนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้าวเหนียวกันนึ่งไว้แล้ว <laughs> นี่ครับ บักแก้ว บักแก้วครับ แก้ว เดี๋ยวสิใส่ดี ขมๆ มึงบัดนี้ จุปลาแซลมอนเบิ่งพี่น้องเอ้ย สิเป็นแนวใด เอาหลายๆ ขมๆ นี่ เอาละ นี่พี่น้อง แจ่วใส่ดีบักอย่างหลายเลยครับ แซลมอนผัก มื้อนี้แหละสิจุแซลมอนพี่น้องเอ้ย เหนียวกับมีพี่น้องเอ้ย จุแซลมอนพี่น้องจุแซลมอน ดีขมๆเลยจุ ปลาแซลมอนได้พี่น้อง ขมๆพี่น้อง ลองเด้อ ผักกาดหินพี่น้อง โอ้จับจับจับ โอ้กินไอ้บีบีมันแห้งหมด ปลาแซลมอนกินข้าวเหนียวพี่น้อง ไงพ่อ กินแก้วดีแสบพี่น้องเอ้ย เปิดมาให้ลองเด้อพี่น้อง โอ้อากาศหิน ว่าบาซาบิหินแล้วอากาศหินหินกว่าบาซาบิอีกบาทนี่ จุ ปลาแซลมอน ดีขมๆแซ่บพี่น้อง แก้วกระแซ่บมันเนี่ย เหนียวตุ๋ยได้พี่น้อง จุยภาษาใจพี่น้อง
Oh no!
สดแก้วขมกัน เครื่องรั้วพี่น้อง ของมาไก่เลยสีเลยบ่สดใสปานใดพี่น้อง ตัวสีมาหอดเนาะ มาจากลอสแอนเจลิส โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย แซลมอนกับข้าวเหนียว กับแจ่วขม ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ กะ ว่าสิกินแซลมอนกับวาซาบิโอ้ยมันบ่ไหวพี่น้องมันขึ้นหัวครับปวด ก็เลย เปลี่ยนเมนูเลยบัด จุแซลมอน กับข้าวเหนียวฮ้อนๆกับแจ่วขมอุ้ย จะคำเลยพี่น้อง คุยเอาตอนหลายๆ ขมอำลำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องอ้ายทอง ออนทัวร์เด้อพี่น้องเด้อใกล้สิให้ฮอด100 ซับแล้ว ก็เป็นช่องน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ทันได้เก่งดอกก็ค่อยๆเฮ็ดไป แต่เฮาจะท้อครับ หนทางอยู่ข้างหน้าพร้อมที่สิย่างครับ ก็ จังไดก็ฝากขอบคุณพี่น้องเด้อที่รับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับ